นี่เชฟอะไรนะ
เขาเช็คกันขนาดนี้ด้วยไง
Chef's Table
Chef's Table
ยิ่งเช็คยิ่งงง
อ่า
โคชาดรอปไม่เอาใครลงไม่เอาใครลง
อดิศร ปานสมบัตินะครับ
เยอะ
นกกระเต็น
มันจิตวิทยาล้วนๆไง
เพนคาเฟ่
นี่
ก่อนจะเตะแม่งออกกระแสข่าวแล้ววันนี้ขาดตัวนี้ขาดนี้ขาดบานเลยแมนยู
นี่ ใส่ garlic ลงไปครับ
ยังไงก็ริ้วว่ามาเต็มอยู่แล้ว
ถูก
อ่า
นี่ ให้ดูนะเชฟหน่อยเชฟ
เดี๋ยวต้องมา
เดี๋ยวนะเชฟนี
ยิ้มด้วยนะ นี่
หล่อใช่ไหม
หลอกล่อเยอะแยะมาก
นี่ อันนี้
อันนี้มาจากฝรั่งเลยป่ะ
นักชิมนักชิมนักชิมโหลูกกระบะนักชิมนี่เห็นไหม
บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศ
นักชิมนี่
ไอ้เต็นทำอะไรให้แดกเนี่ย
ไอ้นุ่นทำหาอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้ออกอากาศออกอากาศ
สวัสดีดิ
นี่
นี่หน้าอะไรวะเนี่ย
โอ้โห อันนี้กองเชียร์จะเอ่ย เดี๋ยวลงในนั่นเลยนี่รอ
มัน
ช่วง
กระเทียมร้อน
มันมีคลิปอยู่มันมีอยู่ช่องนะ YouTube นะ
นั่นแหละ
มันไม่พูดอะไรเลยนะมันทำอาหารเนี่ยแต่มันถ่ายวิธีทำที่ขั้นตอนเนี่ยถ่ายใกล้ๆถ่ายนู่นถ่ายเนี่ย
มันขี้เกียจพากอะดิ
ไอ้เหี้ยคนดูเยอะมาก คนติดตามแม่งเป็นหลายล้านอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเอาลง YouTube เลยช่องกูไปดูได้เลย
แล้วเวลาสับมันก็ปัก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 
พี่วุฒิเปิดช่องเหรอ
ช่องวุฒิอินทนินเอามีก็ลงไว้ในช่อง
เอาเหรอ
วุฒิอินทนิน
แล้วพี่ไม่ได้ลงมานะ
ไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่ง
เปิดไว้ก่อนทำอะไรไม่ทำไม่เป็นไร YouTube เปิดไว้ก่อน
แต่ไม่ได้ลงอะไรหรอก ไม่ค่อยได้ลงอะไร
เผื่อมีอะไรแปลกลงไปได้ฟุกขึ้นมา
อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดผัดเนยครับ
ฮะ
เป็นเห็ดอะไรคะ
ผัดเนยญี่ปุ่นเห็ดออรินจิ
เห็ด original ออรินจิ
อ๋อเรจินอล
ออรินจิ
นี่ก็ได้พี่
เดี๋ยวเราจะลงใน YouTube ช่องวุฒิอินทนินกับเฟื่องฟ้า Channel นะครับ
ฟ้าแล้วเหรอ
เยี่ยไฟแรงไป
เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าเดี๋ยวมันจะหดตัว
ยุคโควิดก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้แหละค่ะ
คนติดตามกี่คนแล้วเดี๋ยวกูปรากฏให้ไอ้วุฒิ
ไปกดเลย
คนติดตามถึง100ยัง
ไม่ถึง10 20มั้งไม่รู้
มันต้องทำ account ด้วย
เราไม่ได้ไป คือไม่ได้อัพอะไร ไม่ได้อัปเดต
ไม่ค่อยได้ถ่ายทำ
ใช่ จริงเราจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ได้แต่ว่า ก็แล้วแต่ความกรุณาของ
เนี่ยกูอยากจะกลับมาทำอีกทีแม่งแต่แม่งต้องใช้เงิน คนติดตามก็ซื้อได้
อ้าว
คนไลค์ก็ซื้อได้
นี่ออก
อืม
กู
ไม่งั้นคนไม่เห็นช่องเราไง
ไม่เคยซื้อ ก็ปล่อยไปอย่างนั้นละ
ถ้าเราโมแต่รออย่างเงี้ยมันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นก็กินยาดิ ไม่ขึ้น อย่างเงี้ยหนี
ยายมิดเหรอ
ยามิดเนี่ย อัครวัฒน์โชติอมรพันธ์สั่งได้นะครับ
โฆษณา
เพื่อนผมเอง อัครวัฒน์โชติอมรพันธ์เนี่ยเริ่มน่ากินแล้วนะ เดี๋ยวมันจะหดไปนิดนึงแล้วมันก็น่ากิน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะส่งข่าวอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวเราจะส่งช่องพึ่งฟ้ากับวุฒิอินทนินนะครับ กดไลค์ได้ครับ
กดไลค์กดติดตามนะคะ
กดติดตามสั่นกระดิ่ง Subscribe สับสั่นกระดิ่ง นี่คือเชฟเต็นนะ
เต็นคาเฟ่ค่ะ
เต็น Success เต็น Extra
เอ็กซ์แบร
เต็น All Star
ไม่ไหวมั้ง